เป็นเจ้ามือเล่นยังไงให้ได้เปรียบ ถ้าเกิดคุณรู้เทคนิคเหล่านี้ผมการันตีกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองนะครับสำหรับวันนี้ช่างบอยก็จะมารีวิวนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นงานสวยมากๆนะครับ และเป็นตัวใหม่นะครับ นะสำหรับใครที่เป็นเจ้ามือผมแนะนำแผนนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ จานรีโมทขั้วหกเอี่ยว ลูกใสห้าหุ่นครึ่งนะครับนะฮะนี่เลยนะครับ หนึ่งชุดมีจานหนึ่งใบมีลูกสี่ลูกนะครับ มีสี่เม็ดนะครับ เม็ดวัดดวงสามเม็ดงานหนึ่งเม็ดนะครับผมนะฮะ จานเนี่ย นะครับตูดสวยนะครับให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นจานร้านช่างบอยทำเองนะครับ แล้วก็ส่วนลูกเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ประเทศไต้หวันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองเทสให้ทุกๆท่านดูนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาจานรีโมทไปเล่นแผนนี้ผมบอกไว้เลยน่าเล่นมากๆนะครับ นะครับอ่า เอี่ยวนะครับกดเอาเอี่ยวมานะครับผม อ่า สามารถกดได้รอบใบนะครับอ่าและผมจะให้ดูท่านดูนะครับ ความสวยนะครับ ความสวยของลูกนะครับ สวยมากๆจริงๆนะครับอ่าลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ถ้าเกิดเขย่าอย่างเงี้ยอ่า เขย่าอย่างเงี้ยเปิดออกมาแยกไม่ออกเลยนะฮะว่าอันไหนเม็ดงานเม็ดวัดดวงนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับเขาทำมาสวยจริงๆนะครับ อ่านะครับ นี่เม็ดเม็ดงานเม็ดนี้นะครับ ขนาดผมมองวันผ่านยังต้องมาจับดูอ่ะอันไหนลูกนิ่มนะครับ และข้อดีของจานใบนี้นะครับ จานรีโมทชุดนี้นะครับ กดได้รอบใบนะครับ ธรรมดาปกติเนี่ยจานรีโมทเนี่ยถ้าเกิดไปอยู่กับขอบบางทีกดไม่ติดแล้วนะฮะอ่าเนี่ยขอบขอบอย่างเงี้ย คือวงจรไฟมันจะไม่แรงแต่อันเนี้ยอยู่ขอบจานกดติดหมดนะครับอ่ากดเอาเอี่ยวนะครับ อ่าเนี่ยอยู่ขอบจานเงี้ยหกนะครับ กดเอาเอี่ยวนะครับ นะครับ กดได้รอบใบนะครับ ผมเขย่าไม่ต้องกลัวเลยอ่า เอี่ยวนะครับ เห็นไหมอยู่ขอบจานก็ยังกดได้นะครับ แล้วทุกทุกท่านลองมาดูตูดจานนะครับโอ้โหเหมือนตูดจานวัดดวงเลยนะอันนี้เป็นจานวัดดวงนะ นี่ตูดจานวัดดวงนะครับ ความสวยนะครับ นะสำหรับใครนะครับสนใจอยากได้จานรีโมทไปเล่นนะครับ ผมแนะนำชุดนี้มากๆนะครับ อ่าน่าเล่นมากๆนะครับ ก็หนึ่งชุดผมมีจานให้หนึ่งใบนะครับ เป็นจานรีโมทแล้วก็ลูกนะครับสี่เม็ดเม็ดงานหนึ่งเม็ดวัดดวงสามนะครับสำหรับใครสนใจจานรีโมท ก็เดี๋ยวผมขึ้น ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ หรือสามารถมาดูงานที่หน้าร้านได้นะครับ อยู่พระรามสองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ